โอ้โหขี่คอเลยเนาะ โอ้ ขี่ลึก <laughs> ไปไป หากินยา หากินยา โอ้ทงนาคักเลยอยู่นี่เข้านาตึดอยู่
เช้าต้มนะทางหันเนาะเที่ยงหัน จ้าละ
ต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มแล้วลูก
ภาษาเราเทิงเขาว่ามากอย่างนี้แม่
จะปัว
สะปัวเนาะ
โดย
เออผู้ยิ่งนี่ ผู้ยิ่งนี่ขับรถนี่เก่งกันเลย สุดยอด เก่งมาก ขี่ออฟโรด ใส่ยางดอกยางใหญ่ๆ คักแล้วเนี่ย ทำบอกกับบีบาก ซี อาร์ เอฟ แต่ง ใช้ยางน้ำน้ำดอกน้ำเลย ดอกน้ำใหญ่ๆห่างๆเหมาะสมกับทางอะไร เย็บเบาสลีบรรณา อ๋อแถวนี้เป็นป่ายางพารา สวนยางพาราจังแมนของผู้ใด สะอ่อนเนาะมีแต่ต้นใหญ่ๆ โอ้ได้งัวลายนะครับเนาะ ลายลี่งัวเจ้า โอ้ โอ้ประเทศบนเอาป่าเลยทุกคนเลย อีลึก งัว งัวลายงัวลาย อ๋อ โอ้ไปทางไหนนี่ โอ้ <laughs> จวดโลด โอ้ เดินทางมาฮอดนี้ป้าผมเห็นควายเพิ่นลายเลย หากก็ขึ้นแต่แม่ตม โบ้ทงนาโอ้เขาเกี่ยวเต็มอันนี้เลยยองไว้เต็มต่อเพื่องแหละ กว้างคักเลยนะ จำนวนหนึ่งเกี่ยวจำนวนจำนวนหนึ่งมาท่านได้เกี่ยว สบายดีแม่ ฝนตกกะเกี่ยวเข้าเนาะ ไม่ได้ลดละเลยเนาะ
เข้าคนห้าม
คุณประทายฝนเศร้าก่อนจะเกี่ยว
เกี่ยวก่อนแล้วคนจะตก
โอ้โดยโดย
บ้าน
เอาหญ้าให้งัวให้ควาย อ๋อตัวเหือดหลังในงามเลยเอาไม้เฮ็ด โอ้โหขี้ข้อเลยเนาะ อ๋อ ทงหน้าตีนผู้สังเฮงามขนาดเขา นี่ทุกคนเดินทางมาฮอดหมู่บ้านแกงเก่าแล้วตอนนี้นะ หมู่บ้านแกงเก่าเมืองพีนทุกคนเลย แขวงสะหวันนะเขต เป็นหมู่บ้านที่ว่า เออยังมีกลิ่นอายแห่งความเป็นธรรมชาติความเป็นดั้งเดิมหลายอยู่หมู่บ้านนี้กะ จะพาทุกคนอ่าขี่รถจักรเข้าไปเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านเขาเจ้าเลยเนาะตอนนี้มารับอยู่ที่หัวบ้าน สังเกตเห็นว่าต้นมะพร้าวนี่หลายหลายในหมู่บ้านอันนี้ก็ได้ทุกคนเลย นี่ ไฟฟ้านี่ก็เข้ามาถึงแล้วได้หมู่บ้านนี่แต่ว่า เบื้องลักษณะนี่ยังมีความเป็นธรรมชาติความเป็นอ่าดั้งเดิม ทางด้านวิถีชีวิตและวัฒนธรรมหลายอยู่เนาะอันนี้โรงเรียนอันนี้ โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านแก้งเก้า ต้นมะพร้าวสังลังอยู่ทุกคนเลย หมู่บ้านนี้นี่ห่างจากตัวเมืองสะหวันนะเขตมานี่ โอ้ ประมาณร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนี่แหละ ไกลเติบนะ ฝนก็ตกตกทุกคนเลย คืนมือทอกมือถือกะมีอยู่ได้ สังเกตเห็นลักมัน ชี้กระเดอยู่ในกลางบ้านนะฮะ ลักบ่สูงนะเป็นลักต่ำๆ เพื่อนนี่ก็บ่ได้แออัดกันปานใดเฮือนนี่ เขาเจ้าต่างบ้านเฮือนก็เป็นระเบียบอยู่ได้ เรียบเป็นแถวไปเลย หมู่บ้านนี่ยาวไปตามหมู่บ้านเลยนะไอ้ตามสายทางอันนี้ บ้าโต ควายหลายเลยแถวนี้เห็นบ่ กินหญ้าอยู่เดินนี่คักๆเลยทุกคนเลย ทั้งงัวพร้อมนี่ เดี๋ยวแซวอยู่ โอ้โต โอ้แถวนั้น งัวควายกำลัง เลาะกินหญ้าตามแคมทางแคมหยัง ฝนก็เบรก น้อยหนึ่งเนาะฝนก็ ผู้คนยังคง เอ่อเฮ็ดเฮือนแป้นแล้วก็เฮือนมุงแป้นก็ยังเห็นหลายอยู่ได้ทุกคนเลย มาแวะอยู่ฮ้านเมตูอันนี้ทุกคนเลย แวะพักรถน้อยหนึ่ง เพิ่นขายเครื่องขายของขายน้ำขายหยังอยู่ในนี้แหละแต่โดนแล้วมาอยู่พี่เนาะแม่เนาะ
โดนแล้ว
โอ
แต่ปี
้
เจ็ดฉาก
แต่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามพุ่น
เอออยู่
โดย แต่หลักๆในบ้านในเนี่ยบ้านคนชนเผ่าบลูเนาะ
รู้
โดยโอ้ โอ้วัดละอยู่พุ่นบ่วัดนะ
วัดอยู่คำจี
ขับซีพุ่น แล้วก็อยู่อันเป็นยังว่าเบาเมื่อกี้นะพ่อ เสถโมกพุ่นเนาะ อ๋อโดยโดยโดย ผู้คนแสดงว่าคนส่วนหลายนับถือผีเนาะ โดย ผู้มาใส่เม็ดเท้า
มาเป็นเรื่องควายลูก
มันจะเป็นควายเกี่ยวแล้วบ่เขานะ
เจ้า ยังทะเลลงลูกเอ้ย
ถ้าได้ลงชุกแล้วบ่
ชุกแล้วนะทางอันนี้
โดยโอ้ เอาฟ้าวก่อนให้ฝนฝนเอิญก่อน
เจ้าเจ้า
ฝนยังตกอยู่ดิ <laughs> โดยสบายดี
เจ้าสบายดีลูกเอ้ย
<laughs> โดยได้ยังเมื่อ ได้ปักเดย
ได้หน่อไม้แน่ กินบ่นี่
มีหยังอันนี้นะแม่
มักเดือยลูก
มักเดย ปาโธ
น้องเช้าต้มนะทางหันเนาะเที่ยงหัน
อันนี้บอกเขาเอิญมักเดยอ่ะ
อ้าวนาย จ้าละ
ต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มแล้วลูก
โอ้ขอบใจแม่
นี่นะ
แกะกินในมันมันมันบ่บ่บ่
พอละ
เฮาจะได้ภาพซื่อๆขอบใจแม่แบ่งเอาคืนนี้ก็ได้นี่
อ้าวลูกอ่ะ ฮะ
แบ่งเอาคืนนี้ก็ได้นี่
อ้าว
จะได้มันสิล่นตามทาง
ขอหมกกับใจลูกเอ้ยเอาตัวแกนี่ลูกเอ้ย
โดย บ่พอแล้ว
อ้าวนี่ก็แกนี่ ก็หมกกับใจ
โดย โดยมากยังส่วนภาษาเราเทิงเขาว่ามากอย่างนี้แม่
จิปัว
สะปัวเนาะ
โดย
โอ้มักเดยภาษาลาวเอิ้น
โดยโดยโดย
ภาษาไทยจะเอิ้นมากหยัง
บ่ฮู้คือกันข้อยก็บ่ฮู้ภาษาไทย
<laughs> งูกันเนาะ <laughs> ไกลบ่น่าแม่
น่ะทางหันเด้ลูกเอ้ย
โอ้ได้แคบทางเลย
น่ะทางหัวครัวจมมันเด้
โดย หลายบ่จักโตปีนี้
ควายยังหกโต
แน่ปลาโตธนาคารประจำครอบครัวแล้วเลย งัวก็มีอยู่แม่
มี
โอ้
งัวชีโต
สี่โต
หากระชื่อมาเลี้ยงนี่ช่องจำปีนี่
อ๋อ กำลังเริ่มเลี้ยงเนาะ
ไอ้
ใช้น้ำบาดาลแล้ว
ใช้น้ำมาด้านหมด
โอ
กินบ่ได้กิ้น
โดย
คือหรือล่ะ
โดย
คือเคยขอกักแน่นั่งคอยแน่มาตัวบุญอะไร
คือลูกเคยเจ้าคะแนนเนาะ โอ้
เคยคอยมายังไปยืนในหันแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
<laughs> คือลูกเคยไปเท่าคะแนน
พ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าคายยังแม่เฒ่า
<laughs> โดย
คืออะไรเราความเบาความว่าความยิ้มความแย้ม
โดย
ดังดิ่งแม่นหมด
คือหมดเลยเนาะ
คือ
<laughs>
แม่
ดำขาวก็คือเลยบัดยิ้มก็คือเลย
โดย
เคยเอาบัตร
อ๋อ
อืม
บริมา
ปลูกผักปลูกหยังเต็มอยู่แล้วแถวแคมห้วยแถวแคมซีเนาะแม่เนาะ
เออ
แต่
โดย
ปลูกมันปลูกนั่นแหละ
เก้าหันปลูกเดี๋ยวนี้หันจนลายเขาปลูกอยู่เฮือน
อืม
มันจะนอนแรง
ลูกเอ้ย เฮือนไผเฮือนมั่นแล้วเดี๋ยวนี้หัน
โดย โอ
แรงจะนอน้นี่
อืม
โดยโดยโดยไปก็เด้อวันนี้เด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงขอบใจขอบใจ
สบายดีสบายดี
<laughs> โดย บ้านแกงเก่า หัวลายพิลึกไปเท่านี่เนาะ ว้าโตเป็นฝูงเลย โอ้ อาชีพหลักของคนภายในบ้านนี่ก็คือการเฮ็ดนา เฮ็ดสวนปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ งัวควายหลายหลายแต่หมูก็หลาย โอ้ แล้วก็ เฮ็ดการค้าการขายภายในบ้านและเปิดร้านขายเครื่องในคอยบริการให้คนชุมชน โอ้ขัวไม้คลาสสิกขนาด ไม้ตันไม่ได้เขาเจ้ามาเฮ็ดนี่ โอ้หัวกินยาเซลๆอยู่คักเลย